ตอนทำการบ้านตัวละครทิวใช่ไหมครับผมก็ ตัวผมอะผมรู้สึกว่าผมทำหนักมากๆเลยนะด้วยความที่เป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นบทแรกของผมอะช่วงแรกอะผมไม่รู้เลยว่าการเข้าใจตัวละครเป็นยังไงความรู้สึกของทิวเป็นยังไงทำไมทิวถึงรู้สึกอย่างนี้ทำไมทิวถึงพูดคำนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาแสดงจริงๆครับก็แบบพี่ฟิล์มอย่างฟุกกวินฟุกภูสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยติวช่วยอะไรอย่างเงี้ยตอนถ่ายตอนในกองอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นครูที่ดีมากๆเลยช่วยสอนผมช่วยสอนฟอสอย่างเงี้ย ก็แบบค่อยๆทำความเข้าใจว่าค่อยๆสอนว่าเนี่ยทำไมตัวละครถึงคิดแบบนี้นะทำไมตัวทิวถึงรู้สึกแบบนี้ทำไมถึงพูดคำนี้ออกไปเราก็ค่อยๆเรียนรู้ตัวทิวไปเรื่อยๆ
ขอเชิญพบกับ ambassador ของมหาวิทยาลัยนาวาวิวัฒน์ทั้ง 4 คน
พี่นี่แหละครับ Enchanté
เพราะว่าเหตุการณ์ที่มีใบปลิวหล่นลงมาแล้วทุกคนก็ ไปบอกกับทิวว่าตัวเองคืออองชองเต
พี่สายฟ้า หนุ่มนักดนตรีเสียงเพราะที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เตาะแต่ก็รู้นะว่ามีสาวๆติดกันตรึม
สายฟ้าตัวละครเขาก็จะเป็นเหมือนพ่อหนุ่มคนดังของมออะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นหนึ่งในสี่ของคนที่เป็นอองชองเตใช่ไหมครับก็ ถ้าตามในซีรีส์แล้วก็ รู้สึกว่าเขาจะเป็นคน ไม่ได้พูดเยอะครับเป็นแบบ พูดน้อยต่อยหนักอะไรเงี้ยครับมีคนมาชอบเยอะๆเป็นคนแบบ friendly เป็นคนแบบยิ้มให้ทุกคนก็จะเป็นเหมือนรุ่นพี่ของทิวในมหาลัยเดียวกันนะครับแต่ว่าอยู่คนละคณะ เจอกับทิวครั้งแรกก็จะเป็นตอนที่ เดินข้ามถนนนะครับที่แบบทิวเขาจะหยุดรถให้ผมข้ามใช่ไหมครับให้คนข้ามผมก็แบบ หันไปแบบเด็กคนนี้มันก็นิสัยดีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเป็นคนดี
ทางม้าลายให้คนไปก่อนเลยครับ
ก็สิ่งที่สายฟ้าใช้เป็นเครื่องมือในการเข้าหาทิวนะครับก็จะเป็นเสียงดนตรีครับเป็นเพลงที่สายฟ้าแต่งเขาก็จะแต่งแบบ ด้วยสถานการณ์หรือว่าประสบการณ์ที่ทั้งหมดนะครับที่เจอกับทิวแล้วก็แบบเหมือนมีแรงบันดาลใจให้แต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อให้กับทิวครับ
รักเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนนอยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do
รู้สึกชอบครับรู้สึกดีใจเพราะว่า ส่วนตัวผมเองผมก็แบบมีความชอบดนตรีอยู่แล้วชอบร้องเพลงชอบเล่นกีตาร์ก็เลยแบบผมรู้สึกว่า สนใจ character นี้พอได้อ่านบทตัวละคร background อะไรแล้วเนี่ยก็แบบรู้สึกแบบอยากมาเล่นเป็นตัวเนี้ยครับ
ประมาณว่าเวลาเขาเห็นอะไรที่เขาชอบมันจะทำให้ passion ในตัวเขาเนี่ยลุกเป็นไฟ สิ่งหนึ่งที่นาทีแบบเข้ามาพัวพันกับทิว
พี่เนี่ยแหละครับ Enchanté สามัคคีเลยเป็นไงไอ้หนู
เสียงมันมาไม ถ้าเรื่องยากที่สุดในการแสดงน่าจะเป็นเรื่องสมาธิ
ไปถ่ายแรกๆก็อาจจะงงๆกับ character นิดนึงใช่ไหมครับเพราะว่าแบบจับไม่ถูกว่าต้องแบบประมาณไหนหรืออะไรแต่ว่าพอถ่ายไปเรื่อยๆพอได้แบบ ถ่ายกับ บุ๊กกับฟอสนะครับทิวกับอักในเรื่องพอเข้า scene กับสองคนนี้แล้วก็แบบมันรู้สึกว่ามันจะเห็นความต้องการของตัวละครชัดขึ้นนะครับเห็น character ชัดขึ้นเวลาอยู่แบบมีทิวกับอักมาอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าเหมือนมันมีเคมีอะไรของสองคนนี้ครับทำให้ผม มันเล่นง่ายขึ้นนะครับ
ถ้าเป็นฟอสเฮ้ยบุ๊กทำอะไรครับนี่มันก็จะเป็นอารมณ์แบบถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็คิดใจมึงถ่ายกูบ้าง กูอยากมีซีนบ้างถ่ายกูหน่อย
ให้กูทำไงอะ
พี่แค่อยากจะถามว่าเรารู้สึกยังไงกับที่พี่ส่งไปให้เมื่อคืนอะสมกับที่เป็นน้องชองเตของทิวไหมล่ะ
จริงๆแล้วอ่ะในเรื่องอ่ะ มันไม่ได้มีแค่แบบการตามจีบหรือการลุมจีบอย่างเดียวแล้วมันต้องมีความฝันของแต่ละคนความฝันของเด็กที่กำลังจะเรียนจบมหาลัยไปว่าอยากเป็นอะไรแล้วก็ความสัมพันธ์ของครอบครัวที่มีความซับซ้อนมากมายอีกก็ต้องรอไปติดตามดูว่าแต่ละปมเนี่ยมันจะแก้ยังไงครับ